มาแล้วนึงมันชุก
ตำ สบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาอีกแล้วซ่องนกสาวลาวเซโนมื้อนี้สาวนกกะสิพาทุกคนมาเบิ่งอันวิธีการต่ำฮูกแล้วก็วิธีการต่ำสาด
ชื่ออะไรกันกระต่ายเพราะ งานเพราะ
วิธีหยัดหมอนเนาะคือมาเบิ่งกันเลยว่า มันสิเป็นแบบใดวิธีต่ำฮูกอยู่ลาวแล้วก็ต่ำสาดอยู่ลาวหยัดหมอนพร้อมเดี๋ยวสาวนกสิพา
มันบ่แม่นโรงจักรโรงงานอันนี้
แม่นเดี๋ยวสนกสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเฮาตำเองเนาะมันก็สิบ่คือกันกับโรงจักรโรงงาน บางที่ก็อาจสิงามกว่าอยู่โรงจักรโรงงานก็ได้ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยบ๊ายบาย
หยองอีกนะ
ทุกคนวันนี้เฮาสิพาทุกคนมาตำฮูกครั้งแรกเนาะเฮาก็หากสิเคยตำ บ่ว่าสิตำเป็นหรือบ่ ทางนี้บ่
กลางใดก็เจี๊ยบกลางมันพักแล้วเฮ้ย
ตำครั้งแรกครับ
เงี้ยเงี้ยเงี้ยอยู่
เฮามาตำฮูกกัน
เออ ฮะขันไล่แล้วมันยังย่ามาก็ได้
แป๊บเดียวเนาะแล้วเลย
คนผมบ่ไล่ไล่หมา
สิแล้วแล้ว
หมา มันต่ำค่าเดียวหนึ่งเนาะ
อืม
ย่าย่าย่าอ่ะเจ้าเจ้า
อย่าแม่ขี่แน่คอยจะชาไปไม่ได้มาเลย
ห้องดังร้ายครับกับเขาโทษทับเขาเว้ย
อ้าวขี่แน่แพง
อืม
คือเป็นเงินเป็นความของแม่ที่มาชะไวไว เข้าเข้าแล้ว
นะ ตรงชื่อมันปืนก็ล่ะ
โอ้ตัดออกบ่
โอ้โหเห็นหัวอยู่ในก้นปุ่ม จับเขาไปอาบน้ำสั่นหนาวตายดอกๆปุ่น หนาว น้อย
ความลง
เขา อาบน้ำจะได้กันหนาว
แล้วบอกไก่น้อยนั่งเข้า
โอ้ยมันชีวิตโป้งเหรอวะ กระชิบโป้งไป
ตัดไม้บางข้าวหลามได้ยังถามลงวัน ตัดไม้บางข้าวหลามไปแล้วยังตัดมา
มันเห็นว่า เนี่ยมันมาเกลือได้กินเกลือเอาเกลือให้มันว่าใช่ เออใครอยู่เนาะ
งามแล้วโอ้ตะวงเอามาให้กินบ้านนึงเมื่อเช้านี่
เออขันมันนี่มันกลับมาแล้ว
รถมันเพ
เขาหลามบ้านไม้ล่ำเดียวไปหลาย
เด้ก็มันงามลำนั่นฮะปองมันเด้พี่พี่
เอามา
ลุย ถ้าคืนจังนี่
มาแล้วเอามาแล้วนะ
ตอกกาตอกแกมจ้ะ
พ่อแค่ว่าจะว่าเห็ดดอกมัดกางามมันงาม งามมะลีดอกใบมีตามีจัง
นิ่งเขาเขาลามไปเมื่อเอาไปว่ะ
ลำชำแขนนี่
ไหมไหมปองเดียวมาใช้มันสิมีตาจักมันก็คัก
บ่แล้วว่าพื้นนั่นมันบ่ได้มีตาในคอมันกระปูดกระปูดนะเออข้างอะไรไหมฮะ
มันบ่มีตัวแมง อ้าวมันบ่ทันได้ป้ง
งามงามได้
มันบ่ทันได้ป้ง
เออมันโป้งไหมมันหักอะอันนั้นเนาะ
ไม่บอกถ้าวงผันมันหลายคนจ้า
จะจะเห็นอย่าง จะปิ้งแหนมบ่
ให้ให้มาเล่นเหรอ
บ่ จะปิ้งแหนมบ่นี่
มีหูหมู มีแล้ว
มีบ่เจียวบัดนี้
บ่มีก็มีก็บ่มีนะ
โอ้ตำเอาเฮ้ยชีวิต
คนแล้ว
มีอยู่แล้วสิบดิบมักเล็บค่ะ
บ่คนบ่มักแก้วหรอก
แม่นผู้ใดสิมักจักคน แจ่วหากินเดี๋ยวซื่อแล้วเฮาก็ยังไปมัก หากิน
<laughs> ไผสิมักแก้ว
เออ
มันหลักยากชื่อบัดยากค่ะ
ตอกเดียวให้ตำให้เบิ่งนี่ตำนอน
หากิน เมทาบุญว่าเท่า
สองคำเบิด
พ่อบักไข่
ซำนี้ยังว่า
จะเฮาหันบ่ได้ได้จะเฮาหันบ่มีแก้วค่ะ
ยังจมหาแจ่วมือนั้นก็ดิ
ถ้าใบมัดนี่ฮันมันสั้นมัดตัวนี้ฮะ
ขันเฮากับบักไข่หันใดกินน่ะปีนกินจี้ก็บ่มีแก้วก็ได้ลาของเพิ่นหันกินบ่ได้เพิ่นหัน
มัดตัวนี้ฮะ ฮะ
ต้องต่ำ
บัดแง่เข้าไปแล้วมันเป็นหยังแต่ไม่แต่อันบ่ถึง
จักสิเอาไปสั่งสิเลาะมักแตงมาให้คุณเอามักแตง
มันบ่อยากถึง
บัดมัดนี่ฮะ
มาให้
ตัด
ถึง
เอาตัวนั้นแล้วแบ่งแล้วยิ่ง
สิเอามักแตงนั่นแหละให้กระติบเขา
มันบ่อยากถึงปานนั้นที่เพิ่นว่าเออบ่เอามันแพงจะให้กลางชุด
คือว่าอันหมูกินเบิด ท่านได้ไป
กลางกลาง
โอ้ย จะกลางตู้แต่ยิบกลางก็ว่าเถอะ
กลางนะแม่ ไปสิกลางต่ำนะเพิ่น
จับมาไฟแม่
กลางประตูไฟแล้ว
ง่ายขึ้นแหละ พอ ง่ายค่ะ
อ่าบาทใดก็บ่พอได้ตัดหย้อนจักคือ
ทำศาสตร์ได้บาทนี่
มาตัด
ก่อนได้
ใครทางไหนนะ
ขายไม่ขายแม่โก้ตัวหนึ่งนะ
เอาเลยแม่
ขายพี่ช่างสิขาโกงเดี๋ยวขายอยู่นี่ก็ดิ
ค่าตัวแม่บ่ค่าตัวแม่ละเปลี่ยนเอาเด้อตัวเทือกอ่ะ น่ะโก้เกี่ยนกันอันตัวไม่อยู่บ้านแกตัน
น่ะโกโกเทิกเฮาแห้งตันมือแรงก่อนสิไปจูงมา
บ่อันนี้
ตีนไหลขนาด
เออมาทำได้
แม่ โกอยู่
ด้วยบ่เปลี่ยนดอกตัวเองนี่มันกิน
โกเฮาโกตันโกชีนไหลแน่โกแม่
เออทำได้
เฮาโกแม่มันปอง เขาเบิ่งเด้อมาจูงมามือแรง
ได้อยู่สบายได้โก้แน่นโก้ใหญ่
โกเทิกแม่นี่ค่ะตัวมันเกิดใหม่เนี่ย
ที่ลาที่ลาเป็นแล้ว
<laughs>
บ่พ่อนะเอาซื้อซีนตื้มมาหัน ซื้อจะสองล้านห้า หล่าของโบทองเฮาอันโอ้ยพอดีพอดีงามจริงเห็นว่ามันเพลงปัดกันแล้วเขาว่าจูหูนำ
แพที่เพิ่นตำแล้วเนาะเพิ่นก็สิมาตัด
ตอนแรกว่าพักผ่อนก่อน
แหกนี่แต่เพิ่นเพิ่นแหกแล้ว
อย่าเด้ออย่ามันต่ำกันเด้อบิเด้อ อย่าเด้อมันต่ำกันเด้อ ตาที่กินน้อย
น้อยยัง ว้าวไป
สบายพุ่น ตากินน้อย
แม่ทายังเห็นว่าสิให้ ไปไปเล็กนะ
สิย้อยสิหยังพี่ค่ะเฮาน่ะโทรพรมนำนั่นฮอดบ่ปากฮอดบ่เว้า
ใช่ผืนหนึ่งยาวบ่
เจ้า
สำว่า
เอาน้องสักก้อนจังสิไปหิ้วแค่ถุงยาง
มันก็ยาวนะผืนหนึงมันก็ยาวซ้ำห้ามเลยทบครึ่งแหละนี่
อืม
หิ้วแค่ถุงยางไปแล้วไปเข้า
แน่
งามขนาด
หอยบ่ได้ตำ ตำ
ไปนะอีวีมาขายให้สนุยก็ไปซื้อสีเล็กนะ
นี่พี่น้องคือเพิ่นตัดแล้วแหละเนาะ ตัดแล้วล่ะเด้อ
วีเอว่าห้างเบิ่งคำก็เด้อ
คือได้จักผืน หนึ่งสอง
คำ มันขึ้นมาขายให้
สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ได้สิบวา ตำเองกับมือ
มาแหย่ศาสตร์ให้แม่สาว
อันเท้าผงแล้วตำเฮาตำน้อยเดียวว่าซั่น
หมอเพิ่นว้าวอีกสองทิศตูนเลยได้คนน้อย
งามเฮง เขาเอิ้นว่าแพตะโลบ่เท้าผง
แค่แต่น้อย
อ้าวเห็นได้ของมันมาตั้งในสูตร
แพตะน้อยว่าเป็นแพตะโล งามงาม
ตายแล้ว
บ่อยากเล่นบ่อยากเล่นบ่เล่นกะย่า
ไม่ว้าวเนี่ยโอ้เมาให้มันเบิดสามอัน
อย่าเว้านำเขาอย่าเว้านำเขาเฉยอยู่บ่อยากไปแล้วกะย่ามินี่
สิ
เออ
เอาเบิดสาม
อ่า ก็ไล่แล้ววะ
ไม่สามค่ะ
ผืนนี่น่ะ
สอง
จำนี่บ่ได้ผืนปะโตขะลำ
มาได้มาโทรไปสบาย มาได้มาโทรไป จะมีบ่ได้มาโทรฮะ
จางเด้อทำไม จางเฮาเด้อ
จะมีบ่ได้มาโทร
ว่าเว้าให้มีมันก็มีเว้าให้บ่มีมันก็บ่
มาทุกคนบัดนี้เฮาสิมายัดหมอน
อ่าชัดเนาะ หางเดียวเห็นเรียกจักจำใดอะไรยัง
แม่บ่ไป
ลงวัดเลย
เปลี่ยนลงวะ
ลงเท ถ้ามันพูดเพลง ลำนี่ข้อยก็พูดคือกัน
เห็นบ่ เห็นบ่
มันความบันไดนะมันทอดไป
เดี๋ยวความบ่ไป พากันมนกันเด้อบ่อนหกเด้อ
มากินได้
ยิบแล้วแล้วเลย
เขาแล้วเหรอมัน
แค่นี้ เอากันแล้วแล้วขนาดตัดยาวบ่ยาวกันใช้ยาว ไวมากเลย
โดยมันคือน้อยแม่
อย่าได้ไหมกันได้
เออ พาว่าเฮาไว้อยู่เสร็จเนาะ
คือน้อย
เออเฮากับของเฮากับไปบุญ
เอาเจฟ้าน่ะมาสานไปถกคือเก่าได้
มือนั้นก็ไปบุญแจกมากก็ได้ว่านึงไปเฮ็ดไปนี่
ไป
เฮ็ดแล้วก็บ่ได้อันนี้ เออ
บุญแล้วไปเบิ่นแล้วเนาะ
พุ่นน่ะ ลงหนทางพุ่นน่ะสิบอกไปยังเฮ็ดถุง
มึงเอาไม้รอบนึงพอบ่ ว่าท่านนึงพอว่าปืนน่ะ
โตมันยาว
ฮะ
เฮาต่ำอัน ไปต่ำดำพ่อว่าเขาเหงา
มาเป็นไงคนนี้เนาะ
ไปต่ำดำพ่อว่าได้
ฮะ
อย่าดอกแม่ว่าขาว
มีอยู่ดำค่ะเบิดแต่ข้าว
หลังจากที่เฮาหยัดแล้วเนาะเฮาก็สิมาหยิบ นี่หยิบตัวนี้แล้วก็ใส่ซอง
เฮ็ดแล้วคือตกหักว่าเพราะมันเป็นวอหู
<laughs>
มันตีตุ่มตุ่มก็ฮอดบ่ตี ยัดหมอนเพิ่นสิเอาโผเรา
เพิ่นสิเอาโผ เป้เงินใส่ซองเด้อ
แต่ฝากเงินมาซื้อเบียร์ช่วยเพิ่นแล้ว เงินประตูช่องโอ้ยชาวพันมาให้มันเบิดคุ้มค่ารถมันบอก
<laughs> บ่ได้ตะโหลจัดใหญ่จัดอันนี้ได้
อ่าประตูเงินประตูทองคอยถึงมาจักมันบอกชาวพันหนึ่งผมมากจ้า
เฮ็ดเฮ็ดซองใส่ได้ ใส่น้อยเห็นเขาก็บ่กล้าแล้ว
เงินชาวพันหนึ่งไม่คุ้ม อ่ะจากผู้บ่าวบ้านโฮกนี่แล้ว
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
อัพคลิปเพิ่นอันนี้เพิ่นอันนี้ของเพิ่นหัน เพิ่นอันนี้ยูทูบเพิ่น
หมอนของเฮาก็ได้ห้าหน่วยเนาะหยิบบ่ทันแล้วซ้ำเฮาจะกินข้าวเที่ยง บ๊ายบาย
แม่เพิ่นก็ได้หมอนเพิ่นก็ได้ สาดเพิ่นก็ได้ยังบ่เลย
นี่ได้แล้วหน่วยหนึ่ง
งามชับแหม
งามอยู่แต่ หน่วยมันใหญ่กว่าศพเนาะหาขาดละพี่น้อง ยังยังยังแต่ที่พ่อสิแบ่งขาดเลย
ของตัวจะไปดึงแคบมัน
ยัดเบ่งโพด
จะดึงแคบมัน
ขาดแล้ว
มันสิเบ่งสังโพด้วยมันใหญ่กว่าโซบซบ
กระเบ่งให้ละ
หน่วยที่สองมีห้าหน่วยเนาะ